You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เป็นคลิปของไฟแช็ก อันนี้ครับ มันเป็นไฟแช็กที่ เหมือนในหนังฝรั่งอะ ถ้ามีขายแบบยี่ห้อดีๆก็ซิปโป้ไฟแช็กซิปโป้แต่อันนี้เป็น ของปลอมนะครับ ยี่ห้อหาอะไรก็ไม่รู้ สั่งมาจากในแอปส้มมันมี Shopee เลียนแบบทรงซิปโป้ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ ไฟแช็กเหล็ก เหล็กชุบโครเมียม ส่วนราคานะครับไม่ถึงร้อยก็มี ไม่ถึงร้อยประมาณเก้าสิบกว่าบาทมั้งแล้วก็ร้อยขึ้นไป แต่ร้อยขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่แท้นะครับเป็น ยังเป็นของเทียมอยู่ มันจะมีลวดลายอะไรหลายๆอย่าง ไปหาดูกันได้ใน Shopee ครับเพียบเลย พิมพ์ว่าไฟแช็ก ไฟแช็กซิปโป้อะไรเนี่ยนะครับ พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวขึ้นมาเพียบเลยครับลวดลาย ส่วนถ้าจะเป็นซิปโป้แท้นะครับ ที่เจอนะไม่รู้แท้จริงหรือเปล่า มือสองเกือบพัน ของใหม่เลยเป็นพันเลยครับ พันกว่าบาท พวกอะไรมันเนี่ยมีขายด้วยนะ เนี่ยพวกอะไรพวกลูก เขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่มันมาขูดให้เกิดประกายไฟเนี่ย ส่วนอันล่างนี่น่าจะเป็น ไอ้แท่งแท่งที่ให้มีมีไฟอ่ะ เนี่ย เวลา เวลาขีดแล้วมันจะไฟแลบออกมาเขาเรียกแท่งอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีอะไรขายนะครับเนี่ย ถ้าสั่งมาเนี่ยเขาจะ ยังไม่ใส่น้ำมันมาให้นะครับ น้ำมันเนี่ย ใช้เป็นไอ้นี่ได้น้ำมันร้อนสันน่ะ น้ำมันร้อนสัน น้ำมันไฟแช็กนี่แหละครับไอ้น้ำมันร้อนสันเนี่ย แล้วก็ ถ้าเป็นแบบโบราณนะจะเป็นแบบเติมน้ำมันร้อนสัน แล้วก็แบบรุ่นรุ่นใหม่มันก็จะเป็นแบบกดแบบเนี้ย แล้วไฟจะเป็นแก๊ส เป็นแบบเติมแก๊ส อันนั้นผมว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมไม่ชอบแบบนั้นอะมันไม่ มันไม่คลาสสิก <laughs> ชอบแบบ เดิมๆ แบบที่มันเหมือนในหนังคาวบอยอะแม่งเท่ดิ เนี่ยแล้วจุดก็ ฟึด แล้วมันก็ติดยาวเลย นี่ครับ แล้วไม่ดับด้วยนะ มันก็ติดอยู่อย่างนี้เนี่ย โยนไป เวลาดับ นี่ดับอย่างนี้ แหมโคตรเหมือนในหนังเลย ไส้ มันอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีเติมนะ วิธีเติม เดี๋ยว ร้อนว่ะ ไอตัวเดือยนี่มันเป็นตัวล็อกฝานะครับ เดือยเนี้ย วิธีเติม ดึงออกมา อ่า ดึงมาแบบนี้ อันนี้ก็ตามราคานะครับ ข้างในแม่งมีคราบสนิมด้วย มันเป็นเหล็กอะสนิมแดก เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าแดกทะลุเนี่ยต้องคืนนะ อันนี้ผมใส่น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ลื่นๆ สนิมไม่ได้ไม่แดก แดกน้อยลง มันจะลื่นๆหน่อย เนี่ยมันเลยลื่นแบบเนี้ย เพราะว่าผมใส่น้ำมันเคลือบเอาไว้ เนี่ยมันจะมีไส้อยู่ตรงนี้ มันจะมีไส้อยู่ตรงนี้ ดึงไอ้ใยเนี่ยขึ้นมา มันจะดึงง่ายนะครับ ใยเนี่ย หาอะไรทิ่มมาแหละ หาแหลมๆทิ่มงัดขึ้นมา พอเปิดฝาใยขึ้นมาก็จะเจอใยข้างในชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเอาอะไรงัดได้วะเนี่ย มันเติมไม่ยากหรอกครับ อ่า เนี่ย ไอเนี่ยฝาปิด ฝาปิดใย ชั้นแรก พอเปิดปุ๊บก็เจอใยชั้นใน ไอ้ใยชั้นในเนี่ยเอาไว้เก็บน้ำมันลอนสัน บีบลอนสันเข้าไปเลย ปื๊ด แต่อย่าบีบจนแฉะนะครับ เอาแค่มันชุ่มๆพอ แฉะไปมันจะไม่ดี เดี๋ยวมันจะไหม้ทั้งอัน <laughs> ถ้าแฉะไว้อะ พอฉีดเสร็จแล้วก็ปิดครับ เท่านี้เนี่ย จะอยู่ได้นานขนาดไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใส่เสร็จแล้วก็กดเข้าไปอย่างเก่าแบบนี้ แล้วก็ปิดเตรียมพร้อมใช้งาน มันมีหลาย หลายลายนะ แต่ผมเอาแบบเดิมๆมา แบบไม่มีลายอ่ะ มันดูแบบ ดูเรียบ ดูดี ดูดีแบบเดิมๆครับ ไม่ต้องมีลวดลาย มันมีแบบเป็นคอลเลกชันก็มีนะครับ เวลาใช้งานก็จุดแบบนี้ แม่ง เหมือนในหนังเลยวะพวกอะไหล่มันมีขายหมดเลยนะครับ แกนสตาร์ทก็มี ผมเรียกแกนสตาร์ทแม่งเลย เนี่ยแกนแกนสตาร์ทอะไรเงี้ย ที่กดแล้วไฟแลบแป๊บอะมีขาย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีไอ้ลูกหมุนนี่ด้วยเนี่ย ไส้มี มีทั้งหมดอะไส้นงไส้ในอะไรมีหมด อะไรมันอะ ใน Shopee มีขายครับ แต่อันนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กน้อยนะ เพราะว่า อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับ เพราะมัน ไม่มีอะไร เยอะแยะนะ มันเป็นแค่ไฟแช็ก <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากมาย จุดปุ๊บ ก็อยู่ได้ ยาว รับรองไม่มีหัวเด้ง แต่ก็อย่าแช่มากครับ เดี๋ยวไส้ขาดหมด ต้องมาหาอะไรเปลี่ยนไส้ในมันอีก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ